โอ้ช่วงนี้ลมแรงเนี่ยที่เข้ามาตรงที่ว่าซอยที่เราว่า โอ้โห
ดูลมค่ะ
ลมแรง
ดูลมค่ะ ลมพัดเย็นดี <laughs> วันนี้อยู่ในโหมดลมพัดเย็นดี
ต้องเอาเปลมานอน
คนต่อหมดแรง ลมพัดเย็นดี
น้ำ
ตัวหนึ่งก่อน <laughs> ตัวหนึ่งก่อน ผัดไทยบอกว่าเอาตัวหนึ่งก่อน เอาลงมาเลย วันนี้เราจะไปแบบเรื่อยๆนะคะ ไปแบบเรื่อยๆได้ ต่อแบบไปเรื่อยๆ ไม่รีบร้อนค่ะ นี่ ผัดไทย ตีไข่แตกแล้วจ้ะ แต้มที่3ของเรา แต่เป็นแต้มที่1ของเจ้าผัดไทยนะจ๊ะ วันนี้เจ้าผัดไทยเริ่มสตาร์ทแล้ว อ้าว ส่วงเกาให้ได้นะลูก นี่ ทักทายท่านผู้ชม <laughs> ทักทายท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
ตัวใหญ่ครับ
ไปเดี๋ยวไปต่อกันลูก วันนี้ ห้ามทำให้แม่ผิดหวังนะ
อื้อหือ น้ำดังเอะเอะเอะ
<laughs> ไป ลุยต่อ ลุยต่อเลย ไปหาอ่างเปา <laughs> นั่งพักเอาแรงจ้ะ หวังว่า ลูกมะพร้าวจะไม่หล่นใส่หัว
เดียวอะ
<laughs> วันนี้ <laughs> เมื่อกี้กูจะนั่งแล้ว
ตายเลย
กูมองเห็นลูกมะพร้าวกูไม่กล้านั่งเลย แม่งอยู่ตรงนั้นพอดี <laughs> นั่นจ้ะ ผัดไทย เอาใส่ตรงโน้น ขันให้ขันเรียกน้องหน่อย <laughs> ลมแรงๆนะคะวันนี้ เราก็จะนั่งพักไปด้วยแล้วก็ เอาผัดไทยใส่ไว้อ่างโน้นอันนี้เจ้าอ่างเปาจ้ะ เขายังไม่หมดแรงง่ายๆหรอก ค่ะตอนนี้เป็นเวลา 8:30 แล้วนะคะได้2ตัวแล้วค่ะ วันนี้แต้มเราไหลเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่ เจ้าผัดไทยของเราค่ะ ไม่ได้ออกมาเป็นเดือนเลยนะคะ แต่ฟอร์มเขาก็ยังดีอยู่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเอาเจ้าอ่างเปาลงมานะคะอ่างเปา อยู่เสานู้นค่ะ ค่ะเดี๋ยวดูผลงานกันต่อนะคะ ทำไมไม่ลั่นน่ะ
ไม่ติดแล้ว
ถึงว่าทำไมมันเรียกมันคูจัง ตัวนี้อย่าให้หลงใครนะลุง
<laughs> เดี๋ยวไปเอาแม่เจ๊เขียนไว้ก่อนเลย
เออ หลงใครไม่ได้เลยนะ
นี่ต้นกำเนิดตัวเล็กนี่ ของบ้านนี่
ไอ้นี้แล้วก็ไอ้นี้นะที่ตัวตรงตัวหมายเรา
ของตัวนี้นะ
ใช่ เดี๋ยวไปหลงกัน โอ้วันนี้คุ้มจริงๆนะ เก็บหมดเลยตัวที่ต้องการ
ได้ตัวนั้นมาแล้วก็ได้ความสุขมานะ
<laughs> อืม
โอ้โหใจมา
สุดยอด ตัวที่ต้องการเก็บหมดเลย
มันเห็นคนปะวะ
อืม
มันเห็นคนไหม
อืม
อยู่
นะ
อยู่ใกล้
ไหนเอ๋ลองไล่เบี้ยนี่ ว่า
นะคะ อันนี้เจ้า
เอ๊ะในนี้ตัวมันคอซอจอเหรอ
อ่า
ของมะปาง
ตัวใหญ่นะ
เออ แล้วไอ้บ้านสจได้ตรงไหนมั่ง
ได้เสาไฟฟ้าตัวไง
อ้าว เรียบร้อยค่ะ
อ้าวเรียบร้อยอีกแล้วตัวหนึ่ง <laughs>
<laughs> กระโดดจนได้ ตอนแรกนึกว่าเห็นคน
เออ
ที่แท้มันเห็นคอน กระโดดใส่เลย
มันอยากอยู่กัน
ทางบ้านสจผมได้สองตัว
<laughs> ค่ะเรียบร้อยแล้วจ้า นี่
เอออยากอยู่บ้านลุงเมยอีกแล้ว
แล้วว่า
<laughs> เรียบร้อย
เนี่ยเอาน้ำลด
เรียบร้อยแล้วครับอังเปาจัดแต้มที่6แล้วครับ เอาขึ้นไว้พักเฉยๆนะ เอาขึ้นไว้แบบ กลัวแมวเล่น
ตัวนี้สามสุก
ตัวนั้นเป็นแรงเป็นกา
ตักรัด
ไอ้เหี้ยน่ะ ในภายสองรอบ แล้วก็เองไปกระท่าแล้วก็ไอ้ปู
อันนี้เจ้าอ่างเปาใช่ไหม อ่างเปาค่ะ
แล้วก็ ไปได้ไผ่
อ่างเปาจ้า
ตัวสีแดงไหม
ไม่รู้ตรง
ผัดไทย โอ้โห วันนี้ผัดไทย คึกมากเลยค่ะ ผัดไทยสวัสดีทักทาย พี่ๆน้องๆชาวนกเขา ผัดไทย นะคะเราเอาอ่างเปาใส่เสานี้ค่ะ
เดี๋ยว มาแล้วมาแล้ว
นกมาแล้วเดี๋ยวเราไปหลบก่อนนะจ๊ะ